ทำยังไงเมื่อผู้ชายเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะฮะเขาไม่ได้เปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนกลับมาเป็นคนเดิมที่เขาเคยเป็นต่างหาก นะไอสิ่งที่คุณเคยเจอในช่วงแรก ๆ หรือเคยทำมาทั้งหมดนั้นน่ะมันเป็นเพียงภาพลวงตาในช่วงจีบเลยเฉยๆนะครับ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่านิสัยเขาเป็นแบบนี้แล้วแสดงว่าวันนี้เขาโชว์สันดานธาตุแท้ออกมาให้เห็นแล้ว บางคนเขาบอกอุ้ยเป็นปีแล้วนะ หลายปีแล้วนะ คนเรามันอ่านไม่ออกหรอกคุณ บางทีเรื่องราวในชีวิตนะครับ มันยังไม่พร้อม อย่างเช่นแต่ก่อนยังมีเงินไม่เยอะ ตอนนี้มีเงินเยอะอะไรแบบนี้มันก็เขาเรียกว่าทำให้คนเปลี่ยนไปได้ ดังนั้นเขาไม่ได้เปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนมาเป็นตัวเขา คนสันดานแท้ๆเนื้อแท้ๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ทนไม่ได้นะครับ อย่าไปทำตัวเป็นโรงเรียนดัดสันดานคน คุณทำไม่ได้ สันดานคนมันถูกฟอร์มตัวมาตั้งแต่เด็กศูนย์ถึงสิบสี่ขวบ ดังนั้นนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากเปิดโรงเรียนดัดสันดานอยากไปทำโปรเจกต์พัฒนาสังคม เอาคนไม่ดีมาพยายามจะเปลี่ยนให้เป็นคนดี แล้วจะได้เอามาเป็นสมบัติของตัวเอง ทำไม่ได้นะครับ แม่เขายังทำไม่ได้เลย ดังนั้นคุณเป็นใครคุณจะมาทำได้ก็แค่คนแปลกหน้าคนหนึ่งเดินมาเจอเขาในชีวิต ไปให้โน่นพวกนักจิตวิทยานักจิตบำบัดทำไม่ใช่หน้าที่คุณ ถ้าเจอคนเปลี่ยนไปแล้วรู้สึกว่าคุยคุยแล้ว บอกแล้วอะไรแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนซ่อมไม่ได้ เดินหน้าหาคนใหม่ อย่าไปเปิดโรงเรียนดัดสันดานคนเข้าใจไหมจ๊ะ